ก็ใครสนใจ ไอ ดี LINE Rangers ราคาถูกนะครับผม ฝากมากดติดตามเพจผมไว้ด้วยนะครับ เฟซผมนะนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ เพิ่งเปิดร้านใหม่นะครับผมเครดิตยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆสะสมไปครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม การันตีจากผมเลย เพราะผมทำ YouTube ก็อันนี้ก็เพจผมอ่ะ
โอเคครับอยู่ผม RG Ranger นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตามล่าอันเบโดใน ไอ ดี หลักแล้วก็หลายๆ ไอ ดี นะครับพอดีว่าผมรอตู้บัฟอันเบโดมาครับผมผมมี ยี่สิบสี่ การ์ด แต่ว่าเดี๋ยวขอแลกตรงนี้นะครับ อีก ห้า การ์ดนะคะเอ้ยอีกหนึ่งการ์ด อ้าวหมดแล้วครับทุกคน ขาดแค่หนึ่งการ์ดว่ะทุกคนเสียดายว่ะเราจะเปิดได้เพียงแค่สองครั้งเอ้ยสี่ครั้งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ในไอดีผมผมได้มาเอ่อประมาณเฮ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนดิผมได้มาผมได้กี่ตัวแล้ววะได้แค่ไอหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนครับ ผมเหมือนผมได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ออร่าก็ไอตัวอ่าเชเทียนะครับอ๋อผมได้เป็นเชลเทียมาแล้วนะครับเออได้เชลเทียเป็นร่างคู่ผมได้เป็นร่างอันต้าด้วยนี่หว่าอ๋อได้ตอนไหนวะลืมโอเคครับเรามาลุยกันเลยครับห้าการ์ดในตู้บัฟนะครับขออันเบโดมาแบบหล่อๆและไอดีจะแจ้งเกิดแบบเกิดนะครับคือไอดีนี้ผมจะเป็นเก็บรูบี้นะครับผมเพื่อไปสุ่มโคราโบอ่าสุ่มเกียร์อ่าเกียร์สกิลโดนแน่นอนนะครับในอีกห้าเดือนข้างหน้านะอีกสี่เดือนหรือห้าเดือนนี่แหละครับผมข้างหน้านะครับก็เออใช่อ่าใช่ใช่ใช่เออสี่เดือนเฮ้ยทุกคนพูดไปพูดมาไม่ออกเลยว่ะท่านเบโดมาคือแบบหล่อคือจบครับทุกคนเคยดีนี้คือเกิดแบบเต็มรูปแบบอะครับทุกคนแบบเกิดอะเกิดเลยอะเกิดอะแค่นั้นเนี่ยครับทุกคนก็ขอให้มันเกิดโอ้โหดัมปี้ครับทุกคนเดี๋ยวขอเอาไอดีต่อมาก่อนเดี๋ยวขอไปหยิบสมุดก่อนครับทุกคนสมุด ไอ ดี นะผมมีสมุด ไอ ดี มีลาย ไอ ดี ครับที่ยังต้องตำราโอ้โห ไอ ดี หลักไม่มาครับทุกคนอันเบโดไม่มาฮะโอ้โหเสียดายนิดหน่อยครับทุกคนนะโอเคก็อืมก็ไม่เป็นไรครับทุกคนก็เดี๋ยวค่อยเก็บสุ่มนะครับยังเหลืออีกเอ่อกี่วันวะเหลือยังเหลืออีกประมาณเอ่อสิบสองวันนะครับทุกคนก็จะมีตั๋วอีกอยู่มั้งมาแจกอีกอยู่น่าจะใช่น่าจะมีอีกนะครับก็โอเคเดี๋ยวไปดูไอดีต่อไปเลยโอเคครับเรามาอยู่ใน ไอ ดี ต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวขอผมไม่แน่ใจนะครับว่า ไอ ดี นี้มีตั๋วหรือเปล่าหรือว่าผมสุ่มไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่เฮ้ยหรือว่าสุ่มไปแล้ววะทุกคนเดี๋ยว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 ขอดูรายชื่อสมุด ไอ ดี ต่อไปก่อนครับ เหมือนจะสุ่มไปดิไปแล้วอ่ะทุกคนโอ้ยใช่ป่าวะเนี่ย เข้าผิด ไอ ดี หรือเปล่าวะ โอ้ ruby ศูนย์ครับ ไอ ดี นี้คือไม่ออกสักตัวเลยนะทุกคนนะ เอ้ยมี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 รูมีเพชรเอ้ยมีกระอ่ามีตั๋วครับทุกคน ขาดสองตั๋วนะครับเดี๋ยวขอแลกก่อน โอ้โหแลกไปอีกแล้วไอดีนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นตู้ท่านไอซ์ละกันครับทุกคนสิบห้าการ์ดครับผมมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ขอท่านไอซ์มาแบบรอเท่มอซอรอเท่เลยครับทุกคนนะ ขอไอซ์เดี๋ยวผมจะสุ่มกระชาท่านอ่าตู้ท่านไอซ์หนึ่ง สองนะครับแล้วก็จะไปสุ่มอันเมโดหนึ่งแล้วกันครับทุกคนนะ คือผมมีความหวังประมาณแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเสี้ยวเสี้ยวเปอร์เซ็นต์ในการจะได้คู่เทพนะครับทุกคนมาหน่อยโอ้โห ทุกคนตู้นี้ไม่ออกขอตู้นี้หน่อยหลาการ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงคือ ไอดีนี้ผมเล่นใน iOS นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะทุกคนก็ ruby มาเลยเป็นศูนย์ครับทุกคน โอเค เกลือจัดเดี๋ยวเราไปเจอกัน ไอ ดี ต่อไปกันเลยครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้ก็ ค่อนข้างที่จะโหดนะครับใครอยาก add มาก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับนี่หรือ เออไม่ใช่ลิงก์ดิ ไอ ดี ผมก็อยู่ด้านล่างมีสี่ ไอ ดี ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ หรือใครสนใจก็ ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะรับนะครับทุกคนโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเจอดีต่อไปเลย โอเคครับมาอยู่กันกับกันทุยมาอยู่กันกับ ไอ ดี ไอ เก้า ดาวกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ผมเดี๋ยว ไอ ดี นี้ผมจะมาตามล่าเป็นอันเมโดนะครับเพราะว่าถ้าอันเมโดมาก็จะน่าจะเกิดนะครับทุกคนก็แต่ว่ากบหมดแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนก็ ไม่มีกบปั้นแล้วครับ ไอ ดี นี้นะฮะทุกคน อืม สิบห้าวันครับผมเป็น โอเคครับโอเค ไอดีนี้โอ้ถ้ามีถ้าไอดีนี้ผมได้เอเลนกับ รีไวคือเป็น combo ที่แบบ ดูเดือดเผ็ดมันดูเดือดเผ็ดมันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะว่าไอดีนี้จะเป็นตัวส่วนมากจะเป็นตัวหยุดเวลาซะส่วนใหญ่เลยนะครับตอนแรก ก็มีแต่มันก็เป็นตัวที่มันตก meta ไปแล้วนะครับเช่นเลมเอ่อเลมอะไรไม่ใช่เลมเอ่อ อะไรว่าจำชื่อไม่ได้ เต๋าเลนเต๋าเลนเออเต๋าเลนแต่มันก็ยังพอใช้งานได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นโยก็มันก็ค่อนข้างที่จะกากเลยเอาโยผมบอกเลยว่ามันกากแต่ตัวนี้ก็ติด meta ตำนานนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมมี ruby เอ้ย มีกาชาเหลืออยู่ยี่สิบห้าใบครับผมมาดูกันครับ กับตู้อันเบโดมาดูว่าจะมาหรือเปล่าสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคน โอเคมาดูกันก่อนเลยละกัน ยี่สิบห้า ruby แรกโอ้โหเออยี่สิบห้า ruby อะไรวะ ห้าตัวแรกเออ ห้าตัวแรกห้าสิบตัวแล้วครับตอนนี้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับ ไอ ดี ตัวร้าย มาดูกันครับโอ้โหทหารยามไหม โอ้คือผมก็ดวงดีมาเดือนนี้คือผมบอกว่าผมบอกเลยว่าเดือน ไอ ดี ผมค่อนข้างที่จะดวงดีมากนะครับเป็น ไอ ดี ไก่ ไอ ดี อะไรก็ แล้วก็ ไอ ดี หลักก็มันก็ได้อะแต่มันไม่ได้เป็นคู่เทพเลยทั้งหมดนะครับแต่ ก็ผมอยากได้มาหน่อยท่านไอโอ้โหทุกคนเกลือท่านไอโอ้โห เกลือว่ะทุกคนเฮ้ยอะ อันเบโดไม่ใช่หรอวะผมตามตามล่าอันเบโดนะ คือก็เกลือไปตามระเบียบครับทุกคนก็ เดี๋ยวขออัพเลเวลให้ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับเอาตัวที่มันสุ่มได้ไปสังเวยให้หมดครับทุกคนโอเคร้อยหกสิบ ตามที่กำหนดนะครับท่านไอก็ดีนี้ก็ทำเป็นเก้าดาวแต่เกียร์จะไม่ค่อยสุด ก็พอใช้งานได้ครับผมเป็นเกียร์โจมตีต่อเนื่องนะทุกคน โอเคครับเหมือนเหมือนผมจะโจมตีต่อเนื่องก็คล้ายๆของ พี ที เค นะครับที่ใส่นะครับก็ผมจะใส่เป็นธาตุไม้ อ่ามันเป็นธาตุไม้นะครับแต่ก่อนไม่น่าจะมีนะ ไอ ดี นี้ไม่มีธาตุไม้เลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปเลยครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมเข้าเป็นเชียร์เชียร์ เป็นแปดดาวล่างธรรมดานะครับมาดูว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็เพิ่งเล่นสงกรานต์มาโอ้ร่างกายอ่อนเพลียหมดเลยครับผม เล่นแม่งถึงตั้งสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเนี่ยผมเพิ่งกลับมานะช่วงผมผมเพิ่งกลับมาประมาณช่วงเกือบเกือบสามทุ่มก็อาบน้ำนะครับกินข้าวอะไรเรียบร้อยครับ ก็มาทำคลิปครับไอดีนี้ก็ตามล่าท่านอันเบโดนะครับทุกคนโอ้ยตรงนี้มีการ์ดด้วยรับไปครับทุกคนล่อๆฮะ โอเคครับถ้าได้ท่านไอมานี่จะโหด จัดโหดจริงนะครับโอ้โหไอ้ท่านไออะไรอันเบโดไอดีนี้มีตั๋วค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับทุกคนโอเคครับสามสิบตั๋วเลยใช่ปะเมื่อกี้ไอโอ้ยไอโอเรียกแต่ไอ ตามมาอันเบโดนะ เดี๋ยวรอบนี้จะไม่กดข้ามแล้วกันนะครับเป็นอันเบโดล่างอันต้าจงมานะฮะทุกคนนะ ขออันเบโดก็คือจบจบให้มันจบจบอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเสียการ์ดเพิ่มครับทุกคน โอ้โหมันเกลืออะไรขนาดนั้นวันนี้ทุกคน ขออันเบโดได้เปล่าสักไอดีเถอะครับส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่ไอดีของผมมันจะได้แต่แต่ตัวไอตัวไออะครับทุกคนแต่ก็จะมีไอดีหนึ่งนะครับเป็นไอดีห้าของผมนะครับที่ได้คู่เทพเป็นไอดีตัวบินนะครับ อืมผมเรียกว่าไอดีบินแสงไอดีมืดบินนะครับตัวนี้นะ ตัวบินธาตุมืดแม็กครับก็ตัวนี้อืม ก็มันก็เอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยทุกคน โอ้ยเนี่ยมันเหนื่อยใจจริงๆ ขอได้มุยพี่ครับพี่ โอ้โห เตียวหุยร่างอันต้าทุกคน ถ้าอันไปดูร่างอันต้ามาก็คือมันธาตุน้ำสองตัวเลยเตียวหุยน้ำไอตัว แซลลี่นักเรียนน้ำตัวต่อไปก็ต้องเป็นธาตุน้ำครับ ผมบอกเลย ใช่ปะโอ้โหเอ้ยน้ำจริงแต่แม่งไรธาตุแต่โอ้ โอ้โหไม่สมหวังเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนไม่สมหวังสักไอดีเลยคือ หน้ามืดครับทำไม ทำไมนะครับ ผมถึงมีไอดีลิมูรุเยอะ สำหรับคนที่แบบอยากรู้นะครับ เพราะว่า โดนแน่นอน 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 โดนแน่นอนฮะ แค่นี้แหละครับก็คือ มันมี skill โดนแน่นอนเยอะครับแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะกากมาก คือไอดีนี้ผมรับมาในราคาเพียงแค่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ทุกคนแต่ตอนนั้น ผมบอกเลยว่าผมเอามาปั้นต่อแบบโหดสัตว์รัสเซียแบบ คือมันเพิ่มความโหดให้ไอดีอะครับ ทุกคนคือผมก็มาทำตัวนี้ max แล้วก็ตัวนี้ max นะครับ ทุกคนแล้วก็ เอ่อต่อไปเป้าหมายของผมก็จะเป็นไอ max นะครับ ทุกคนแล้วก็ผมก็เปิดได้ตัวนี้แซนลี่ ดาวินชีนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีต่อไปเลยครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมาโอ้โหแบบนี้มันต้องรีเกมใหม่เลยนะครับ ทุกคนนะโอเคขอรีเกมแป๊บนึงครับ โอเคครับ เรามาดูรอบนี้ผมเข้าเป็นออร่านะครับ ทุกคน มาดูกันครับว่าวันอ่าตัวอ่าไอดีนี้ผมมีครบหรือยังวะเดี๋ยวขอเดี๋ยวดูดูก่อนงงวะ อ๋อไอดีนี้ผมได้เอ้ย เดี๋ยว ดูเหมือนว่าจะสุ่มไปแล้วหรือเปล่า โอเคสุ่มไปแล้วครับ โอ้โห แต่ยังมีอีกนะครับ เดี๋ยวขอรีแป๊บหนึ่งครับทุกคน ไอดีนี้ก็มีโดนแน่นอนครับทุกคนนี่ ไอดีนี้ผมว่าจะขายนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูกันก่อนครับ ผมก็ยักขายอยู่ไอดีนี้ครับ โอเคนะครับ ผมก็ตามล่ามาจนเจอนะครับ ไอ ดี ที่ต้องการ อ่านเบโดเดี๋ยวขอเสียงปรับไมค์แป๊บนึงครับทุกคน โอเคไม่อยากพูดเยอะครับรีบสุ่มรีบจบครับไอดีนี้มันไม่มีอะไรมากครับ มันคือมันไม่ได้อยู่แล้วครับสิบการ์ดครับทุกคน เออนั่นไง เออโอ้แล้วกูจะเข้ามาทำพรื้ คือทีนี้ไม่มีเรียกง่ายๆว่าไม่มีโซนเท้าอะไรสักอย่างเลยครับ นอกจากตัวนี้ฮะทุกคน โอ้ก็เหนื่อยครับสำหรับการทำไอดีครับเหนื่อยกูเหนื่อยเดี๋ยวขอเปลี่ยนกันนะครับ ทุกคนแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวตามล่าอีกครับไอดีที่ไม่มีคู่เทพนะครับ